แม่ขอเงินไปทำงานกับเพื่อนหน่อย
แม่ไม่มีเงินหรอกลูก เนี่ยแม่เก็บผักบุ้งจะไปขายพรุ่งนี้
โอ้เออเออ
ไปยืมเพื่อนก่อนได้ไหม
ค่ะ เอาเหมือนเดิมเจ้
ฮะอะไรนะ
เอาเหมือนเดิม
สามตัวเหรอ
ใช่
กัน สนใจอีกอย่างไหมล่ะ
อะไรล่ะ
อ่ะเจ๊ให้ไปลอง
เดี๋ยวลองดู ช่วงเนี้ยฉันไม่ค่อยมีเงินเลยเนี่ยเงินเก็บฉันสุดท้ายเลยนะเพราะแม่อะไม่ได้ทำงานเลย
แล้วอยากทำงานไหมล่ะงานดีนะ
อ่ะฉันจะลองดู
พูดจริงๆนะงานดีมากๆเลยแบบแค่ไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหม
ใช่
เห็นไหม
โอเค
น่าสนใจจริงๆไหมล่ะ
ได้ฉันจะลอง
โอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้พรุ่งนี้ไปรับแล้วกันประมาณ
โอเค
10 โมง9 โมงก็ได้
โอเคเจ๊ มึงช่วงเนี้ยแม่กูไม่ให้เงินมาทำงานกลุ่มเลยอะ กูรู้สึกว่ากูอะไม่มีเงินเลยอะ
เอาก็ช่วงนี้แม่มึงทำงานหนักจ่ายหนี้ด้วยค่านงค่าน้ำค่าไฟเขาจะมีให้มึงได้ยังไง
เออกูก็ว่าที่เพื่อนพูดถูกนะมึงไม่สงสารพ่อแม่บ้างเหรอ
เออเดี๋ยวกูจะปรับอะไปแล้ว
ดาวตื่นหรือยังอีนาวให้มารับ
ตื่นแล้วแป๊บนึง มึงแน่ใจเหรอว่ามาทางนี้
เออ ก็อีนาวให้มาทางนี้ ดาวมึงขึ้นไปรอเลยเดี๋ยวอีนาวก็มา
เออ
ทำไมมาช้าจังเจ๊วน
เนี่ยมันช้าเนี่ย
เออเออขึ้นมาเถอะ
มึงคิดว่าวันนี้จะมีลูกค้าเข้าปะ
ใครมา
เออรถใครวะมึง
ไม่ได้
เออ
เด็กใหม่หรือเปล่ามึง
เด็กใหม่หรือเปล่าใครมา เอาไหม ว้าว มีอะไรจ้า
เจ๊
อ้าว
ค่ะ
จ้า
เอาเด็กมาฝากอ่ะ ได้อยู่ไหม
ได้ลงได้เลย
ได้นะ สวยด
ชื่ออะไรเนี่ย
ีหน้าตาดี
ชื่ออะไรล่ะ
ชื่อดาวค่ะ
โอเค
ฝากด้วยนะเจ๊
จ้าไม่เป็นไร
แต่ช่วงนี้หนูไม่ได้เข้างานหรอกนะ
โอเคไม่เป็นไร
ธุระเยอะมาก
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝาก
โอเคขอบคุณนะ
จ้า
ไปก่อนนะเจ๊
มาเดี๋ยวเจ๊จะพาไปรู้จัก นะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะดูแลให้
ดูแลกันนะจ๊ะ
ค่ะ
เด็กใหม่เหรอเราอ่ะ
ใช่
หน้าตาจิ้มลิ้มดีนี่
มาจากที่ไหนนะเนี่ย
มาจาก หนองใหญ่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ชื่ออะไรบอกเพื่อนสิ
ชื่อดาวนะคะทุกคน
ดาวเหรอ
โอ้เจ๊เดี๋ยวพวกหนูดูแลให้ก็ได้เรื่องแค่เนี้ยสบายสบาย
ค่ะ ได้ดูแล
ดูแลกันนะ
เป็นคนเดียว
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะแค่นี้สบายสบายค่ะเจ๊
รักกันอยู่แล้วเจ๊ เดี๋ยวเจ๊จะพาไปพัก
อ่า
วาย
ว่าแล้วใช่ไหม
ว่าแล้วใช่ไหม
ชอบแบบอะไรกับแม่อะ
ใหม่ที่แบบว่าไปทำอะไรไปด่าแม่มาหรือเปล่า
พี่เห็นเขาอะ
เจคิดถึงหนูไหม
มาทำอะไรคะเนี่ย
เอาก็หาลูกค้ามาให้สิ
โอ้ยดีเลย
งั้นหนูเข้าไปก่อนนะหาลูกค้าฝากด้วยนะ
โอเคค่ะ อยากได้แบบไหนอ่ะ
โอ้ย
จะได้แบบไหนนี่มีเด็กใหม่เดี๋ยวพาไปดู
เด็กหาค่าเทอม
น้องเขามาค่าเทอมด้วยเลย ให้ค่าเทอมน้องหน่อย
เออ น้องจะเอาเท่าไหร่ครับ
เอาสัก5,000ก็พอดี
โอ้ย สองคนพี่ให้6,000เลยได้ไหม
ได้ค่ะ
เลิศ
พี่รู้โหหน่อยนะ
ค่ะ
ไปเลย
ว่าไงคะ
เรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยค่ะ
ไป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  เป็นไงบ้าง
เอ้ยสดๆเลย
เจ๊
แม่นั่งแม่นั่ง
แม่ เจ๊
มันทำอะไรก่อน
หนูไม่ชอบแบบแม่
มึงว่ามันมาตรงนี้แหละ
เออดู
จำได้ทุกวัน
เออทุกวันมันผ่านทางนี้แหละ
เออใช่
มึงรอดักเลยค่ะ
มันนี่แหละที่ทำให้เราแบบ
นี่ไง มา
แล้วมาแล้ว
มาแล้วเหรอ ลงมาค่ะ
ลงมาค่ะลงมานี่ค่ะลงมานี่ค่ะ
ไม่มีงานทำความมึง ใช่กูไม่มีลูกค้าก็เพราะมึงเลยนะ
เออ
มึงจะยังไงกับ
มึงดูไหม แย่งเสียงแหวะ
เออกูรอตั้งนานแล้วมึงจะเอาไง เป็นอะไร
เอ้าไม่เป็นไร
พวกมึง รู้ยังว่าอีน้อยแม่อีดาวตายแล้วนะ
เอ้าแล้วอีดาวล่ะมันไม่ได้อยู่ดูแล้ว
มันจะมาอยู่ดูได้ยังไง คือมันน่ะไปเป็นเด็กเสียมาตั้งหลายเดือนแล้ว
โอ้ย ทำไมทิ้งแม่อยู่คนเดียวล่ะ
งั้นเดี๋ยวเย็นนี้เราไปช่วยงานแม่ดาวกันดีไหม
ไปดูด้วยเผื่ออีดาวมันจะมา
ไป
ไปไป ในงานศพ เลิศเลยล่ะ
แต่แนวสวัสดีครับ นี่อยู่กับเพื่อนผมนะครับ